คุยกันสารพันเรื่อง สาระและบันเทิง ใจบันดาลแรงกับข้อคิดและประสบการณ์จากแขกรับเชิญหลากหลายวงการ กับรายการ Talk กัน Sunday ทุกวันอาทิตย์ ทุ่มครึ่งถึง2ทุ่ม สวท FM 105 MHz
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับมายังรายการ Talk กัน Sunday นะครับ เราสองคนพิสุทธิ์วาทินีห้วยแสน ผมวรรณชัยจิตติวงศ์ครับ มาพบกับท่านผู้ฟังเป็นประจำกันเช่นนี้ครับ ทุกค่ำๆวันอาทิตย์นะครับ หลังข่าวภาคหลัก FM 105 MHz นะครับ เรานำพาแขกรับเชิญที่น่าสนใจเต็มไปด้วยไอเดียเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจมานำเสนอท่านผู้ฟังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้นะครับอยู่ในแวดวงการท่องเที่ยวที่ เป็นการจุดประกายซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญตัวหนึ่งของไทยเลยครับที่สุดก็คือตัว F หรือว่าฟิล์มครับการถ่ายทำภาพยนตร์นั่นเอง เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าทุกวันนี้ production สำคัญสำคัญเดินทางมาไทยเพื่อที่จะถ่ายทำภาพยนตร์นำเงินเข้าประเทศเป็นจำนวนมากล่าสุดนั้น 5,000 กว่าล้านบาทนะครับมากที่สุดตั้งแต่เราเคยเปิดรับ production ให้เข้ามาถ่ายทำ ภาพยนตร์ในเมืองไทยมานะครับและก็ที่สำคัญคือผลสืบเนื่องจากนี้ก็คือจะมีการตามรอยการท่องเที่ยวต่อไปเราอาจจะเห็นคนเดินทางมาไทยเพราะว่าอยากจะไปดู location ของเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เขาสนใจอย่างเช่นที่คนเคยเห่อเดินทางไปเกาหลีไปดู location ของ Full House
ค่ะใช่
อะไรทำนองนี้เลยครับ พี่สุดมองเรื่องนี้ยังไงน่าสนใจมากนะครับสำหรับกระแสตรงส่วนนี้
โอ้น่าสนใจมากเลยค่ะแล้วก็ในส่วนต่างๆที่เรากำลังพูดถึง ไม่ว่าจะเป็นรายได้หรือการกระจายศักยภาพไม่ใช่กระจายเขาเรียกการพัฒนาศักยภาพของคนทำงานที่อยู่ในประเทศที่สามารถแลกเปลี่ยนกับทาง production ที่ทางคุณตีพูดเมื่อกี้เนี่ยเข้ามาในประเทศไทยโดยใช้ เขาเรียกใช้ ตัวฟิล์มเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพัฒนาศักยภาพบุคลากรหรือ
อืม
พัฒนาในเรื่องของเครื่องมือเครื่องไม้ที่ทางฮอลลีวูดหรือทางบอลลีวูด
ใช่
ต่างๆนานาที่ขนเข้ามาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เรา
อืม
ประเมินมูลค่าที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ได้เลยนอกจากจำนวนเงินที่เราได้มาแล้วที่เข้าประเทศมาครั้งนี้อะค่ะคุณตี
ครับ ครับ
ทางท่านอธิบดี
พี่สุด ครับ
ก่อนหน้านี้แล้วรู้สึกว่า เรามีความหวังอะอืม
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยจริงๆเพราะว่าผลประโยชน์มันมีอะไรมากแค่ตัวเงินคือการถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างโอกาสการงานการสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนรุ่นใหม่ด้วยที่จะได้เห็น production ระดับโลกเดินทางมาในเมืองไทยนะครับแล้วก็เอาเงินมาใช้จ่ายไม่ใช่แค่ในกรุงเทพเมืองใหญ่แต่คนที่อยู่ตามหัวเมืองต่างจังหวัดก็จะได้เห็นภาพเหล่านั้นได้สัมผัสกับประสบการณ์ได้ทำงานร่วมกันนะครับนั่นก็เป็น
ค่ะ
เรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับกับท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยวท่านให้เกียรติมาคุยกับเราในรายการเลยนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกันครับ
สีสันสุดสัปดาห์
ครับอย่างที่พูดไว้ต้นรายการวันนี้จะคุยกันเรื่องของ Soft Power อีก 1F นะครับตัว F ของไทยเราที่ส่งเสริมกันในยุคนี้ก็คือฟิล์มนะครับหรือว่าการถ่ายทำภาพยนตร์ เป็นหนึ่งใน Soft Power ที่กำลังมาแรงและมีแนวโน้มที่จะสดใสในแง่ที่ว่าจะไปดึงดูดรายได้จากนักท่องเที่ยวแล้วก็ดึงดูดรายได้จากผู้ประกอบการกิจการภาพยนตร์จากต่างประเทศซึ่งจะมีเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเตรียมพร้อมที่จะเดินทางเข้ามาไทยมาดูเทรนด์กันนี้กันหน่อยครับว่าการถ่ายทำภาพยนตร์ไทยหลังยุคโควิด -19 นี้นะครับการถ่ายทำ sorry การถ่ายทำภาพยนตร์ในเมืองไทยยุคหลังโควิด -19 นี้มี หน้าตาเป็นอย่างไรมีแนวโน้มสดใสแค่ไหนและมีอะไรที่เราจะต้องคำนึงถึงและดำเนินมาตรการเพื่อที่จะส่งเสริมให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นขอต้อนรับท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยวนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่วันนี้ได้คุยกันเลยนะครับกับ ท่านอธิบดีจาตุรงค์ ภักดีวานิชนะครับอยู่กับเราในรายการนะครับที่สุดก็สวัสดีท่านอธิบดีด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านครับ
ท่านอธิบดีครับเล่าถึงเทรนด์ของการถ่ายทำภาพยนตร์ในเมืองไทยเราได้ยินกันมาหลายปีแล้วต่อเนื่องกันมาเลยก็ มีความน่าดึงดูดพอสมควรสำหรับเมืองไทยที่ดึงดูดเอาผู้ประกอบการภาพยนตร์มา มากมายอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีความหลากหลายด้วยปีนี้หลังโควิด -19 มีอะไรที่เป็นไฮไลท์เป็นจุดเด่นหรือมีเทรนด์อะไรที่น่าจับตามอง
ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของฟิล์มที่เราได้ทราบกันนะครับทีนี้ฟิล์มเนี่ยเป็นกำกับดูแลของกรมการท่องเที่ยว เรื่องหนึ่งเลยเรากำกับดูแลเฉพาะภาพยนตร์ต่างประเทศที่เข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยนะครับส่วนภาพยนตร์ไทยเนี่ยเป็นเรื่องของกระทรวงวัฒนธรรมที่มีหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุน แต่ว่าถ้าเป็นลิขสิทธิ์ของต่างชาติหรือว่าภาพยนตร์ต่างชาติซีรีส์ภาพยนตร์โฆษณาอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นของต่างชาติเนี่ยจะต้องมาขออนุญาตที่กรมการท่องเที่ยวดังนั้นกรมการท่องเที่ยวนะครับเรามีหน้าที่ใน3เรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์อุตสาหกรรมภาพยนตร์ต่างประเทศอันแรกก็คือการกำกับดูแลให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับอันที่2ก็คือการส่งเสริม ให้เขาเข้ามาถ่ายทำกันเยอะๆบ้านเรานะครับเพราะว่ามันเป็นการนำรายได้เข้าสู่ประเทศและอันที่3ก็คือเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับเขาเวลาเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเราอำนวยความสะดวกเรื่องอะไรให้เขาบ้างผมแบ่งเป็น3เรื่องนะครับทีนี้เรื่องของการกำกับดูแลเนี่ยภาพยนตร์ทุกเรื่องนะครับหรือว่า โฆษณาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยซีรีส์ที่จะมาถ่ายในเมืองไทยจะต้องมาขออนุญาตที่กรมการท่องเที่ยวอย่างล่าสุดเนี่ยที่เรารับทราบกันก็คือเรื่องของ King the Land
อืม
เป็นซีรีส์ของเกาหลีที่ดังมากนะครับที่มี
ดังมากครับ
นักแสดงที่มีชื่อเสียงนะครับมาใช้สถานที่ในการถ่ายทำของประเทศไทย นะครับปรากฏว่าเขานำเงินเข้าสู่ประเทศไทยเราเนี่ย18 ล้านบาทนะครับเขาใช้เวลาถ่ายทำแค่15
อืม
วันในพื้นที่
อืม
โอ้ครับ
กรุงเทพมหานครกับสมุทรปราการ นะครับปรากฏว่าพอไปฉายที่เกาหลีเนี่ยโอ้โหโด่งดังมาก แล้วพระเอก นางเอกกับพระเอก2คนเนี่ยจุนโฮกับยุนอาเนี่ยก็เอาฉากต่างๆที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยครับสถานที่สำคัญสำคัญไปลงใน Instagram เขาด้วย เฉพาะ Instagram
อืม
อืม
2คนเนี่ยมีคนติดตามเนี่ยร่วม20 ล้านแล้วครับ
โอ้โห
อันนี้คือเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆที่นำไปสู่สายตาแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ล่าสุดที่กำลังดังตอนนี้ก็คือเรื่องของ
ครับ
The Creator The Creator นะครับก็กำลังฉายอยู่เป็นภาพยนตร์ที่ฉายในประเทศไทยกว่า
เออ
80% นะครับที่ดำเนินการถ่ายทำในประเทศไทย แล้วถ่ายทำในพื้นที่ถึง16จังหวัดแล้วตอนนี้หลายๆจังหวัดก็เริ่มมีการจัดเขาเรียกว่าตามรอยภาพยนตร์แล้ว อย่างพิษณุโลก
อืม
อืม
ที่บ้านมุงที่เนินมะปรางเนี่ยนะครับก็มีประชาชนเริ่มเข้าไปเที่ยวในหมู่บ้านนี้เป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการไปตามรอยภาพยนตร์อย่างนี้เป็นต้นซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เราได้อันนี้คือประเด็นแรกที่เรากำกับดูแล อันที่สองก็คือการส่งเสริมนะครับเราของกรมการท่องเที่ยวเราได้มีการไปออกบูธยังต่างประเทศเนี่ยทุกปีนะครับในเมืองที่สำคัญสำคัญอย่างที่คนไทยเรารู้จักกันคือเทศกาลภาพยนตร์ที่เมืองคานอย่างเงี้ยกรมท่องเที่ยวก็ไปทุกปี
ครับ
เราไปขาย location เราไปขาย
อืม
incentive เราไปขายอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคนไทยนะครับเรื่องของความพร้อมต่างๆให้เขาเชิญชวนให้เขาเข้ามาถ่าย อันที่สามก็คือเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะครับเวลาเขาเข้ามาที่เราแล้วเนี่ยเราจะอำนวยความสะดวกให้เขาทุกอย่างเลยการประสานงานในการใช้สถานที่นะครับการไปขอวีซ่าการไป ติดต่อกับราชการต่างๆเนี่ยกรมการท่องเที่ยวจะเป็นผู้ที่อำนวยความสะดวกให้กับเขา อันนี้คือเบื้องต้นก่อนใน3ภารกิจนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดของมันอีกเยอะที่เรามีเขาเรียกว่ามีอิทธิพลของประเทศไทยในการที่จะไปดึงกองถ่ายจากต่างประเทศเข้ามาครับเอาว่า ใน3เรื่องนี้ก่อนที่กรมกำกับดูแลครับ
ท่านคะในส่วนของความรับผิดชอบจริงๆแล้วเวลาเราประสานงานกับต่างประเทศเนี่ยทางต่างประเทศเนี่ยเขาชื่นชอบอะไรในส่วนที่เขาเข้ามา อย่างแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่เรา รับทราบอยู่ว่าเอาส่วนหนึ่งเนี่ยบางสถานที่เนี่ยคนไทยยังไม่ทราบด้วยซ้ำตรงส่วนนี้เนี่ย
ครับ ใช่ใช่
ชาวต่างชาติเนี่ยเขาเห็นอะไรตรงส่วนนี้บ้างคะ
ครับจริงๆการถ่ายหนังสมัยเนี้ยครับการถ่ายภาพยนตร์มันถ่ายที่ไหนก็ได้ทั่วโลก นะครับมันใช้สตูดิโออะไรก็ได้ แต่ที่เขานิยมมาประเทศไทยเนี่ยเพราะจริงๆก็คือ ความเป็นประเทศของเรานี่แหละความเป็นคนไทยนะครับความที่เรามีทุกอย่างเรามีการคมนาคมที่ดีเรามี เรามีอะไรเรามีทะเลเรามีภูเขาเรามีน้ำตกคือทรัพยากรทางธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวเรามีหมดเลย นะครับแล้วก็ความพร้อมของบุคลากรที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวโรงถ่ายบุคลากรอุปกรณ์เครื่องมือ ฝีมือของคนไทยอย่างเงี้ยเป็นที่
อืม
ยอมรับของทั่วโลกนะครับอันนี้จริงๆคือจุดดึงดูดจริงๆแล้วอีกอันหนึ่งที่เรามีมาตรการที่เรากรมเอาไปแข่งขันกับต่างประเทศกับทั่วโลกที่เขาพยายามดึงกองถ่ายเข้ามาในประเทศนะครับเพราะมันสร้างรายได้ปีนึงกว่า 4,000 ล้านบาท สร้างรายได้กับประเทศนะครับนี่คือเงินต่างประเทศที่เข้ามาล้วนๆเลยนะครับก็คือเรื่องของ incentive หรือว่ามาตรการคืนเงินนะครับทั่วโลกเขามี
โอ้โห อืม
อ๋อ
การแข่งขันหมดเราเนี่ยเอาเรื่องของ incentive ในการคืนเงิน 15-20% นี่แหละไปแข่งขันด้วยมันจึงทำให้เราได้เปรียบกว่าประเทศอื่นๆที่เป็นคู่แข่งเราเยอะมากครับอันนี้คือสิ่งที่ดึงดูดให้เขาเข้ามา
อืม
ถ่ายทำในประเทศไทยเยอะมาก
อืมส่วนหนึ่งก็คือเงินเข้ารัฐบาลแต่อีกส่วนหนึ่งก็กระจายรายได้สู่ชุมชนด้วยใช่ไหมคะท่านอธิบดีคะ
จริงๆเข้ารัฐบาลก็เข้าเรื่องของภาษีทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับภาษีการจ้างงานภาษีเงินได้ภาษีนักแสดงภาษี
อืม ค่ะ
แวตอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่มันกระจายรายได้ไปสู่ทุกอุตสาหกรรมเลยครับตั้งแต่รถเช่าที่พัก
อ๋อ
location บุคลากรอาคารสถานที่
อืม
ตรงต่างๆที่เขาใช้เนี่ยมันกระจายไปสู่ชุมชนจริงๆเลยนะครับกระจายไปสู่
อืม
อืม
ทุกภาคส่วนจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกว่าเฉพาะปี66เนี่ยนะครับเฉพาะ9เดือนแรกเนี่ยเราสร้างรายได้มากกว่า 5,000 ล้านแล้วอะ ซึ่งเป็นสถิติที่สูงที่สุดตั้งแต่เรามีการทำเรื่องพวกนี้มานะครับ
โอ้
5,000 ล้านบาทนี่คือเข้าประเทศล้วนๆนะครับไม่มีการนำออกไปเลย
ค่ะ
ครับ
อืม อืม ค่ะ
อืมนะครับเทรนด์ปัจจุบันนี้การถ่ายทำภาพยนตร์ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มไหนที่เข้ามาเป็นภาพยนตร์ลักษณะไหนจากประเทศอะไร
อืม
แล้วก็ทำไมเขาถึงคิดว่าไทยเป็น location ที่เหมาะสำหรับภาพยนตร์ของเขา
อย่างที่ผมบอกว่าเรื่องของ location เรื่องของความพร้อมของความหลากหลายของ อาคารสถานที่แหล่งท่องเที่ยวความเป็นคนไทยอย่างนี้นะครับที่ทำให้เขาเข้ามาเพราะคนไทยเนี่ยเขาบอกว่า อำนวยความสะดวกเขาแบบเหมือนกับว่าเป็นเจ้าของบริษัทหรือเป็นผู้ที่มาลงทุนสร้างเองคนไทยกุลีกุจอในการช่วยเหลือเป็นเดือดเป็นร้อนแทนเขาในทุกๆเรื่องอันนี้เขาเล่าให้ฟังนะครับทีนี้ประเทศที่มาบ้านเราเยอะมากก็จะเป็นทาง เรื่องของอเมริกาฮ่องกงจีนเยอรมันเกาหลีพวกนี้นะครับ
อืม
อินเดียเนี่ยก็มาเยอะครับกอง
ค่ะ
บิ๊กเนมทั้งนั้นเลยนะ
ถ่ายเราเนี่ย มาเยอะมากใช่ครับแล้วก็ location ในประเทศไทยที่ใช้เนี่ย เยอะมากนะครับเกือบทุกจังหวัดที่เขาไปนะครับมีกรุงเทพมหานครชลบุรีสมุทรปราการ
อืม
ปทุมธานีภูเก็ต เชียงใหม่นนทบุรีกระบี่เนี่ยครับเป็นสถานที่ยอดนิยม
อืม
แล้วอย่างที่ผู้อำนวยการบอกครับบางพื้นที่เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามันใช่หลายๆเรื่องเนี่ยมันเป็นการเที่ยวตามรอยภาพยนตร์โดยที่เราอาจจะไม่รู้เช่นเกาะ อะไรเกาะเขาตะปูอ่ะที่พังงา
ค่ะ
ปัจจุบันเป็นเกาะเจมส์บอนด์ไปแล้วไหมครับ
ใช่ค่ะ
หรือ
เจมส์บอนด์ไอซ์
ครับ
บางสถ
แลนด์
านที่ถ่ายทำมันก็เรียกตามชื่อหนังไปเลยก็มีอย่างภาพยนตร์ที่มีอิทธิพลมากเรื่องของ Lost in Thailand เนี่ยเมื่อ10กว่าปีที่แล้วที่ทำให้คนจีนน่ะ
Lost
แห่มาเที่ยวบ้านเราอ่ะนะครับเพิ่มเป็น3เท่า 10เท่า
อา ครับ ใช่ๆ
นั่นแหละครับนั่นคืออิทธิพลของภาพยนตร์ที่เอาฉากของจังหวัดเชียงใหม่ต่างๆแล้วคนจีนก็มาตามรอยภาพยนตร์เขามาอะไรเชียงใหม่มาแต่งตัวนักศึกษา
ใช่
นั่นแหละครับมันคืออิทธิพลของภาพยนตร์ที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ ครับ ซึ่งประเทศไทยก็ยังคงเป็นจุดหมายปลายทางของผู้สร้างภาพยนตร์ทั่วโลกนะครับที่ต้องการจะมาถ่ายทำในประเทศไทย
อืม
ครับ
ท่านคะแล้วตอนนี้เนี่ยก็คือ ได้รับความนิยมมากขึ้นได้ข่าวว่าตอนนี้มีหนังเริ่มจ่อเข้ามาในประเทศไทยอีกหลายๆเรื่องด้วยกัน ที่เห็นมีการออกข่าวตอนนี้เนี่ยมันมีประเทศอะไรบ้างและมีเรื่องอะไรบ้างแล้วก็สถานที่เนี่ยมันจะกระจายอยู่ไปอยู่ทั่วทุกภูมิภาคเหมือนอย่างทุกๆเรื่องที่ผ่านมาหรือเปล่าอะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับคือหนังแต่ละเรื่องเนี่ยเขาจะมีบางทีก็มีทีมงานมาเขาเรียกมา scout ฉากก่อนแต่ส่วนหนึ่งเขาคือเอาฉาก
ค่ะ
location ทั่วไปที่เราไปเสนอขายเขานี่แหละนะครับดึงดูดเขาเข้ามาก่อน
อ๋อ
แล้วที่เหลือเขาก็มาเซตฉากต่างๆของเขานี่ประเทศอย่างที่ผมได้นำเรียนไปครับหลายทั่วโลกเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี่แหละอเมริกาญี่ปุ่นอินเดียฮ่องกงอย่างเงี้ยนะครับก็เข้าเมืองไทยเยอะมากจริงๆตอนนี้เราการพิจารณาอนุญาต พิจารณาบทภาพยนตร์นะครับที่เราจะอนุญาตให้เขาอะเดิมเนี่ยกรมเราไม่ได้มีทีปัจจุบันเนี่ยเรามีการพิจารณาบททุกวันจันทร์พุธศุกร์เลยนะครับ ถ้ายื่นในรอบ
โอ้ครับ
วันเสาร์อาทิตย์ก็ได้วันจันทร์ยื่นวันอังคารก็พิจารณาวันพุธอย่างเงี้ยเราใช้เวลาในการพิจารณาสัปดาห์ละ3วันเลยตอนนี้
โอ้
เนื่องจากว่าปริมาณ การมันเยอะมากนะครับ
ดีขึ้น
แล้ว
อืม
อืม
กองถ่ายเขาเตรียมงานมา 2-3 ปีกว่าที่เขาจะมาได้เพราะฉะนั้นเรา
ค่ะ
โอ้ครับ
ต้องอำนวยความสะดวกเขาด้วยความรวดเร็วนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเขาทุกๆอย่างให้เขาสามารถ ถ่ายทำในประเทศไทยได้อย่างมีความสุขแล้วก็สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยสร้างความประทับใจด้วย
อืมได้ข่าวว่าในปัจจุบันเนี่ยเราไปเซ็น MOU กับทางกทมกรุงเทพมหานครในเรื่องของการอำนวยความสะดวกค่ะตรงส่วนนี้ท่านขยายให้ฟังหน่อยสิคะ
ใช่ใช่ ใช่
ให้ท่านผู้ฟังที่
คือเรื่องของการอำนวยความสะดวก
ค่ะ
ครับอย่างที่ผมได้นำเรียนไปครับเวลาเข้ามาเราอนุมัติบทภาพยนตร์ให้เขาเสร็จเราบอกว่าโอเคเราอนุญาตให้ถ่ายทำในประเทศไทยได้เราจะมีหนังสือนำนะครับให้กับทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกระทรวงต่างประเทศเรื่องการขอวีซ่าไปยังกระทรวงแรงงานเรื่อง work permit เพราะแน่นอนว่าเขามาทำงานต้องมีรายได้ถูกไหมครับเราก็ต้องหักภาษีเขา เรื่องของการไปใช้ในสถานที่ต่างๆเช่นอุทยานแห่งชาติอะไรต่างๆเราอำนวยความสะดวกหมดทีนี้ในกรุงเทพมหานครนะครับเป็นสถานที่หนึ่งที่กองถ่ายนิยมถ่ายมากแทบจะทุกเรื่องต้องมีในกรุงเทพแน่ๆแล้วเวลาเขาทำในกรุงเทพ
อืม
มันไม่เหมือนไปต่างจังหวัดที่มันมีจุดเดียวแล้วมันจบ กรุงเทพบางเรื่องเนี่ยเขาใช้3สำนักงานเขต
อืม
บางครั้งเขาใช้ตรงสกายวอล์กแต่มันเชื่อมกับ3เขตอย่างเงี้ยเขาต้องไปขอทุกเขต
โอ้
นะครับบางทีไปใช้สวนสาธารณะต้องไปขออีกสำนักนึง ไปขออีกจราจรต้องไปขออีกสำนักนึงซึ่งมันทำให้เขาเกิดความยุ่งยากเราก็เลยไปคุยกับท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับซึ่งท่านก็กรุณามาก3เดือน
ครับ
ท่านก็ให้ตั้ง one stop service ของกรุงเทพมหานครเลย
โอ้สุดยอด
นั่นหมายความว่า
ครับ
ถ้ามาถ่ายทำในกรุงเทพเนี่ยเอาหนังสือนำจากกรมก็ได้รับอนุมัติแล้วและหนังสือนำจากกรมถึงกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาจะทำ
โอ้
one stop service เลย ไม่ต้องไปทุกเขตไม่ต้องไปทุกสำนักอะไรของเขาเลยนะครับเขาจะเบ็ดเสร็จตรงนี้ได้เลย
โอ้ดีจัง
ครับและนี่ก็เป็นความกรุณาของท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับที่ท่านมีวิสัยทัศน์ในเรื่องของ การส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยด้วยนี่ต้องชื่นชมท่านครับเวลาเพียง3
ครับ
เดือนท่านก็สามารถทำได้เลย
โอ้โหแต่
เหมือน
ครับ
ขนาดเราแข็งแรงขนาดนี้มันยังมีที่ท่านพูดไล่ๆฟังว่ามันจะมีประเทศเพื่อนบ้านที่เคลมว่าสถานที่ต่างๆที่เรานำเสนอไปทั่วโลกได้กลายเป็นว่ามีประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศเนี่ยเคลมว่าเป็นสถานที่ของเขาตรงส่วนนี้ท่านช่วยขยายให้ฟังหน่อยสิคะ
ใช่ ครับอย่างกรณีของเรื่องจริงๆมันมีหลายเรื่องนะแต่ที่เป็นประเด็นตอนนี้คือเรื่องของ The Creator ที่กำลังฉายอยู่นะครับที่ผมเรียนว่าถ่ายทำในประเทศไทยมากกว่า 80% นะครับทางประเทศเพื่อนบ้านก็ไปเคลมว่าหนังเรื่องนี้มีถ่ายทำที่ประเทศเขาด้วยแต่ทำไมพูดภาษาไทยเกือบทั้งเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริง เราก็ไม่ได้ไปตอบโต้ว่าอะไรขึ้นแต่เราก็พยายามให้ข้อมูลในเชิงข้อเท็จจริงนะว่า 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ถ่ายทำในประเทศไทยนะครับใช้ location เรา 16 จังหวัด นำรายได้เข้าสู่ประเทศไทยกว่า 450 ล้านบาทนี้เป็นต้นนะครับเรามีการคืนเงินเรื่องของสิทธิประโยชน์ incentive ให้เขาเนี่ยครับ 20% เต็มอย่างเงี้ยนะครับ75 ล้านบาทเราคืนเงินให้เขาเลยเขาก็เลยถ่ายทำในประเทศไทยถึง 85% ของเรื่องอยู่ในไทยทั้งหมดนี้เป็นต้นเราก็ให้ข้อมูลเชิงข้อเท็จจริงนะครับไม่ได้ไปตอบโต้อะไรเขา
อืม อืม ท่านคะอย่างนี้ถ้าสมมติว่าต่างชาติหรือว่าชาวประเทศเพื่อนบ้านเขาเคลมในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่มีการตามรอยในเรื่องของ ภาพยนตร์ก็ดี นักท่องเที่ยวของเขามาตามรอยก็ดีหรือว่าเราตามรอยก็ดีแต่ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นณวันนี้ในสถานที่ต่างๆในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆมันจะมี ข่าวคราวในเรื่องของ ธุรกิจสีเทาเอ่ยหรืออะไรต่างๆตรงส่วนนี้ที่มีบทบาท
ครับ
ของที่ต้องเป็นความรับผิดชอบของกรมการท่องเที่ยวเข้าไปดูแลตรงส่วนนี้เนี่ยเรามีวิธีป้องกันหรือ ป้องกันปราบปรามอะไรนะป้องปรามนะเนาะปราบปรามหรืออะไรต่างๆยังไงอะคะ
ครับ ครับคือเรื่องของ ธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ครับเป็นภารกิจหนึ่งของกรมการท่องเที่ยวเช่นเดียวกับภาพยนตร์เลยครับเรามีหน้าที่ในการกำกับดูแลส่งเสริมและอำนวยความสะดวก ทีนี้เดิมเนี่ยเราร่วมมือกับ
ครับ
กรมการกงสุลนะครับเรา MOU กันในการที่จะตรวจสอบกรณีของทัวร์ศูนย์เหรียญหรือว่าทัวร์ที่นำเที่ยวแล้วต่ำกว่าทุนนะครับหรือว่าทัวร์ที่เป็นลักษณะของนอมินีใช้ตัวแทนของคนไทยมาอำพรางแล้วทำธุรกิจนี้เป็นต้นนะครับเดิมเนี่ยเราใช้เรื่องของวีซ่าในการที่จะ สกัดบางส่วนนะครับกรมการกงสุล
อืม
อืม
จะเช็คกับเราว่าเป็นบริษัททัวร์ถูกกฎหมายไหมมีการชำระภาษีไหมมีรายการนำเที่ยวจริงไหม เขาจะเช็คกับเราถ้าเราว่าจริงเนี่ยเขาก็จะอนุญาตให้เข้าประเทศอันนี้คือเดิมแต่ทีนี้ปรากฏว่าพอเรารัฐบาลมีมาตรการฟรีวีซ่าเนี่ยการสกัดตรงนี้มันจะหายไปดังนั้นเราก็
อืม
ครับ
ต้องมาทำประเทศเราครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่กรมทำตอนนี้เรากำลังจะ ลงนามความร่วมมือหรือว่า MOU ครับเรื่องประมาณ6หน่วยงาน นะครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ทางตำรวจท่องเที่ยวสำนักงานปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬากรมการท่องเที่ยวแล้วก็ DSI นะครับที่จะทำในเรื่องของพวกนี้ครับธุรกิจสีเทาทั้งหลายเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับบริษัททัวร์นะครับแล้วก็มัคคุเทศก์ที่เราจะเข้าไปดูว่าลักษณะอย่างเงี้ยเวลาเขานำเที่ยวแล้วเนี่ยเป็นลักษณะของทัวร์ศูนย์เหรียญไหมก็คือทัวร์ที่ต่ำกว่าทุนแล้วมารีดไถนักท่องเที่ยวในประเทศไทย
อืม
นะครับหลอกซื้อของราคาแพงบ้างของจริงแต่คุณภาพต่ำบ้างแต่ขายราคาสูงอะไรเงี้ยเพื่อให้คุ้มกับค่าทัวร์ที่เขาเอามาซึ่งมันทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยภาพลักษณ์ที่เสียหายนะครับแล้วก็เป็นการหลอกลวงแล้วเอาเปรียบเนี้ยแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของนอมินี
อืม
ก็คือเป็นคนต่างด้าวต่างชาติเนี่ยที่มาเอาคนไทยบังหน้าจดทะเบียนการค้าเราใช้คนไทยเป็นบังหน้าเกิน
อืม
50% แล้วเขาก็ทำธุรกิจครับรับทัวร์อะไรเข้ามาร้านอาหารอะไรเป็นของหมดแล้วเขาส่งเงินกลับประเทศเนี้ยคนไทยไม่ได้อะไรเลยได้แค่การจ้างงานเล็กๆน้อยๆภาษีเผลอๆไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับเราก็จะเข้าไปดูตรงนี้ครับเรื่องของธุรกิจสีเทาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวบริษัททัวร์เราเน้นที่บริษัททัวร์นะครับแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องเพื่อจะไปดูว่าอันไหนที่เป็นนอมินีบ้าง
ครับ
นะครับโดยใช้เรื่องของการจดทะเบียนธุรกิจการค้า
ตอนนี้ เราเริ่มเซ็น
ครับ
MOU เมื่อไหร่คะหรือว่าเริ่มไปแล้ว
MOU ยังไม่ได้เซ็นครับเราน่าจะเซ็นได้ผมว่า เร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้ตอนนี้เราได้ร่าง MOU แล้วครับ
อืม
กำลังดูในประเด็นที่ว่าความร่วมมือจะทำกันได้จริงจังขนาด เราคิดกันถึงว่าไม่ใช่แค่ MOU แล้วหายไปอ่ะเราคงจะตั้งเป็นศูนย์ด้วย ผมกำลังมองว่าจะต้องเป็นศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะเรื่องนี้เลย แล้วเอาคนทุกหน่วยงานมานั่งแล้วทำงานร่วมกันจะมีการรายงานทุกเดือนอย่างเงี้ยครับมีการติดตามกัน ครับไม่งั้นอ่ะ MOU เสร็จต่างคนต่างทำหน้าที่มันก็จะหายไป
อืมก็คือมีรับแจ้ง เสร็จตรวจสอบเสร็จแล้วก็ปราบปรามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับคือเราเอา DSI เข้ามาเพื่อดูเรื่องของเส้นทางเงินเดิมเนี่ยต่างคนต่างทำเนี่ยมันไม่ได้บูรณาการมันทำงานได้ยากเราใช้เวลานาน
ครับ
แต่ถ้าเราทำร่วมกันทั้งหมดเลยกรมการท่องเที่ยวกำกับดูแลบริษัททัวร์มัคคุเทศก์อยู่แล้วกรมพัฒนาธุรกิจการค้าดูเรื่องการจดทะเบียนการเสียภาษี DSI ดูเรื่องเส้นทางเงินถ้าเรามีความสงสัยอย่างเงี้ยครับเราเข้าไปตรวจสอบในเชิงรุกได้อย่างเช่น เรือต่างๆที่เราเห็นเนี่ยใต้กงเรือเนี่ยมาเป็นเจ้าของบริษัทซึ่งมูลค่าเรือมัน50ล้านเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไง นะครับเจ้าของบริษัทไปขับเรือเป็นไต้กงธรรมดาเนี่ยนั่นคือลักษณะแต่เวลาจดทะเบียนเนี่ยเขาจดว่าคนเนี้ยถือหุ้นเกิน 50% เป็นต้น
อืม
มันมีลักษณะที่เป็นข้อพิรุธข้อสังเกตอยู่หลายๆประการที่เราดูก็รู้ครับเวลาไปตรวจลักษณะเนี้ยเราจะทำพวกอย่างนี้ก่อนนะครับ
ครับ เรียกได้ว่าเป็นมาตรการที่จะเป็นการวางระบบต่อไปในระยะยาวที่จะรับมือเรื่อง ธุรกิจลักษณะนี้เรื่องความ ไม่ชอบมาพากลลักษณะนี้ต่อไปเชื่อได้ว่า เป็นการรับมือกระแสการท่องเที่ยวที่น่าจะเดินทางเข้ามาเยอะจำนวนนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่จะแสวงหาผลประโยชน์ก็ย่อมมีเยอะเป็นเงาตามตัวนั่นคือมาตรการรับมือทีนี้มาตรการในเชิงรุกต่อไป ถือโอกาสนี้ถามเป็นคำถามปิดท้ายนะครับว่ายุทธศาสตร์ต่อไปในแง่ของการถ่ายทำภาพยนตร์ของกรมการท่องเที่ยวนะครับที่อยากจะวางให้เป็นระบบในระยะยาวเลยนะครับเราคิดว่าเราจะส่งเสริมในส่วนไหนต่อไปและจะวาง ทรัพยากรวางระบบอะไรที่มันยั่งยืนต่อไปได้ครับ
ครับจริงๆในส่วนของที่เราทำในส่วนของมาตรการกำกับดูแลแล้วก็ส่งเสริมเนี่ยเราทำอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับมีหลายๆมาตรการที่ผมอาจจะไม่หมดอย่างเช่นมาตรการเรื่องของการลด
ครับ
ค่าตัวลดภาษีนักแสดง ปกตินักแสดง
อืม
อืม
ชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะไม่อยากให้รู้ค่าตัวเขา นะครับเพราะบางทีเขาจ้างแต่อันนั้นไม่เท่ากันหรือว่าบางเรื่องมันซอยเป็นเฟสอย่างเงี้ยเขาไม่อยากให้รู้ค่าตัวเพราะฉะนั้นถ้า เราประเทศไทยเราเก็บภาษีนักแสดงเนี่ยมันจะทำให้เขาไม่มาประเทศไทยมันจะกลาย
อืม
อ๋อ
เป็นว่าดาราตัวใหญ่ๆจะไม่มา เพราะฉะนั้นเรามีมาตรการตัวนี้กำลังทำอยู่มันจะทำให้เขาเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเพราะเรายกเว้นภาษีแต่เราไปเก็บภาษีอย่างอื่นนะครับเราก็
ครับ
อืม
อืม
ไม่เสียได้ทีนี้สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือว่า เรื่องของเราส่งเสริมเรื่องซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็จริงอยู่แต่เพียงแต่ว่าทำยังไงให้เรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวเนี่ยได้รับประโยชน์จากเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ไปสู่สายตาชาวโลกด้วยก็คือเรื่องของการตามรอยภาพยนตร์ นะครับ
อืม
อ่า
หลังจากนี้กรมคงจะต้องไปคุยกับ ผู้ที่กำกับดูแลสถานที่หรือแหล่งท่องเที่ยวหรือ location นั้นๆในการที่จะรองรับนะครับทั้งเรื่องของการบริการการท่องเที่ยวเรื่องมาตรฐานต่างๆเรื่องบุคลากรการอำนวยความสะดวกในพื้นที่นั้นๆนะครับกรมคงจะต้องเข้าไปทำเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจากเรื่องของภาพยนตร์
ครับ
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือลักษณะของการโรดโชว์ในประเทศ นะครับเรายังทำได้ไม่เต็มที่นะเราไปโรดโชว์ต่างประเทศเสมอเลยเพื่อขาย
อืม
location แต่การโรดโชว์ในประเทศเพื่อมีการเตรียมความพร้อมในประเทศไทยสำหรับรองรับ
อืม
การเป็น location หรือการเตรียมรองรับกองถ่าย เรายังทำเรื่องนี้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นเรื่องต่อไปที่เราทำก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมในประเทศเรื่องของการตามรอยภาพยนตร์หรือแม้กระทั่งการไปดู ความพร้อมต่างๆที่กองภาพยนตร์จะไปครับเราคงต้องจะไปดูเรื่องพวกนี้มากขึ้นเพื่อสร้างความประทับใจด้วยแล้วก็ให้ประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพแล้วก็มีความยั่งยืนต่อไปในอนาคตด้วยครับ
ครับ เอาละครับวันนี้ได้ข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็มีความหวังมากเลยนะครับว่าซอฟต์พาวเวอร์คำว่าฟิล์มตัวนี้จะเป็นกลไกขับเคลื่อนสำคัญจริงๆในภาคส่วนทั้งการท่องเที่ยวแล้วก็เศรษฐกิจในภาพรวมด้วยวันนี้เอาใจช่วยนะครับขอให้การดำเนินการและก็วิถีทางในการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ F ฟิล์มนี้เป็นไปด้วยดีและราบรื่นต่อไปนะครับโอกาสหน้าคงจะได้มาอัปเดตกันเพิ่มเติมวันนี้ขอบพระคุณจริงๆนะครับท่านอธิบดีที่สละเวลามาพูดคุยกับพวกเราในรายการนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แม่พิสุทธิ์ฟังดูแล้วรู้สึกตื่นเต้นกับ กระแสในส่วนของการถ่ายทำภาพยนตร์ในเมืองไทยจริงๆเราได้ยินกันมาหลายปีแต่ปีนี้ความรู้สึกผมรู้สึกเหมือนคึกคักขึ้นนะเหมือนรู้สึกว่าหลังโควิด
ใช่
มันมีหลายประเทศแล้วก็มีค่ายถ่ายทำที่ ดูเหมือนจะ big name ขึ้นแล้วก็มีการเข้ามาเมืองไทยแบบเป็นระบบมากขึ้นก็คือว่ามาที่ในเมืองต่างๆที่ไม่ใช่แค่เมืองใหญ่ด้วยนะกระจายออกไปตามภูมิภาคทั่วประเทศเลยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จะนำพา เรียกนะพลังของ ภาคการท่องเที่ยวที่จะทำให้สร้างรายได้สร้างโอกาสสร้างงานนะครับแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แสดงความเป็นไทยต่อไปอย่างยั่งยืนเลยนะครับพี่สุด
ใช่ค่ะ ในส่วนนี้จากที่เห็นมาสองสามเรื่องที่ผ่านมาหลังจากสถานการณ์โควิดแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่กรุงเทพละมันมีอีก15-16จังหวัดที่ท่านอธิบดีพูดเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
ว่ามันกระจายอยู่ทั่วประเทศแล้วณวันนี้แล้วยิ่งถ้ามีหนังต่างๆที่เข้ามาอีกเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่สามารถสร้างรายได้เข้าประเทศแบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็
หลายพันล้านเลยนะมาแบบฟรีๆเลยครับ
ประชาชน ใช่หลายพันล้านแล้วก็ประชาชนทุกทุกกลุ่มอาชีพได้รับหมดเลย
อืม
ตรงส่วนนี้นี่มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะคุณติค่ะ
ใช่ ครับผมที่สำคัญที่ท่านอธิบดีเน้นย้ำว่าบุคลากรเรามีศักยภาพรู้สึกภูมิใจนะครับพี่สุดว่า
ใช่
น้องๆหรือว่าคนที่ทำงานในแวดวงนี้ก็จะได้มีโอกาสด้านการงานด้วยได้มีโอกาสสัมผัสกับการทำงานกับมืออาชีพในแง่ของการถ่ายทำภาพยนตร์กับ production ใหญ่ๆด้วยเป็นโอกาสในการจ้างงานให้กับคนไทยเราด้วยนะก็เป็นอีกหนึ่งผลพลอยได้ที่สำคัญเหมือนกันสำหรับในกระแสการถ่ายทำภาพยนตร์ในเมืองไทยตรงนี้ก็น่าสนใจมากครับพี่สุด ในส่วนนี้ F นะครับฟิล์มนะครับก็คือ1ใน5ของ Soft Power ตัวหลักของไทยในยุคนี้จริงๆวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับเวลาดำเนินมาถึงช่วงท้ายนะครับก็เราสองคนลาไปก่อนเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่นะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
คุยกันสารพันเรื่อง สาระและบันเทิง ใจบันดาลแรง กับข้อคิดและประสบการณ์จากแขกรับเชิญหลากหลายวงการ กับรายการ Talk กัน Sunday ทุกวันอาทิตย์ ทุ่มครึ่งถึง2ทุ่ม สวท FM 105 MHz